สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมปาฏิหาริย์ผ้ายันต์พัดโบกหลวงปู่ค่ำ วัดวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ที่นำมาใช้ในงานช่วงฤดู
ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มตลอดนะ แต่ไม่ตก ตกไม่ยอมตก ลมก็แรงนะ เห็นไหม อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับใครที่มีความเชื่อนะ แต่คนในโซนนี้ภาคนี้นะจะมีความเชื่อและศรัทธา นี่คือเรื่องจริงนะ ท้องฟ้านี่ครึ้มตลอดนะครับ ซึ่งเป็นช่วงจัดงานให้กับผู้ล่วงลับเนาะ ญาตินะครับ จนจบงานแล้วนะ ไม่มีฝนลงมาเลย แม้แต่เม็ด อันนี้ผ้ายันต์พัดโบกหลวงปู่ค่ำ วังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง หลังจากที่เก็บของส่งคืนที่วัดทั้งหมดแล้วนะครับ งานจบแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนมาแล้วครับ ดูครับ ขาวโพลนเลย ฝนตกมาแล้ว อันนี้จริงๆ ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เนี่ย นี่คือจบแล้วครับ เพิ่งไปส่งของที่วัดเที่ยวสุดท้ายเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้คือความศักดิ์สิทธิ์ของผ้ายันต์พัดโบกหลวงปู่ค่ำนะครับ